สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านและเด็กๆชั้นป หกทับสองนะคะ เรียนออนไลน์วันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มาพบกับครูนิเช่นเดิมนะคะ และสำหรับเด็กๆชั้นป หกทับสองในวันนี้นะคะ ครูนิจะพาเด็กๆมาศึกษากันในเรื่องวัฏจักรของหินนั่นเองค่ะ สำหรับวัฏจักรของหินนะคะ นักธรณีวิทยานะคะ ได้จำแนกหินออกตามลักษณะการเกิดได้ สาม ประเภทนะคะ ก็คือหินอัคนีนะคะ หินตะกอนและหินแปรนั่นเองค่ะ อ่า ซึ่งทั้ง สาม ประเภทนี้นะคะ เป็นหินในธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลับไปกลับมาตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งหินแต่ละประเภทนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากประเภทหนึ่งนะคะ ไปเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ หรือเปลี่ยนไปเป็นประเภทเดิมก็ได้นะคะ โดยมีแบบรูปการเปลี่ยนแปลงที่คงที่และต่อเนื่องเป็นวัฏจักรนะคะ เราจะเรียกว่าวัฏจักรหินนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูวัฏจักรหินเป็นยังไงนะคะ เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวครูนี้จะอธิบายให้ฟังนะคะ ซึ่งวัฏจักรของหินนะคะ เด็กๆเราจะเริ่มจาก อ่า ในภูเขาไฟใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีแมกมานะคะ ถ้าเกิดว่าปะทุออกมาเราจะเรียกว่าลาวาใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเกิดว่าแมกมานะคะ มีการเย็นตัวและตกผลึกใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นหินอะไรคะ ชนิดแรก ก็จะกลายเป็นหินอัคนีนั่นเองนะคะ ซึ่งหินอัคนีเนี่ยเราทราบกันแล้วนะคะว่าหินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวนะคะของแมกมานั่นเองนะคะ อ่า แล้วหินอัคนีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการผุพังสึกกร่อนหรือว่ามีการทับถมเนี่ย เมื่อหินอัคนีเนี่ยเกิดกระบวนการเหล่านี้นะคะ จะเป็น อ่า เมื่อหินอัคนีเนี่ยเกิดการผุพังสึกกร่อนนะคะ ก็จะกลายเป็นตะกอนนั่นเองนะคะ ก็จะกลายมาเป็นตะกอนนะคะ ซึ่งตะกอนเหล่านี้นะคะ เด็กๆ ตะกอนเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามีการทับถมและการแข็งตัวนะคะ มีการทับถมและมีการแข็งตัวเนี่ย ตะกอนเหล่านี้ก็จะกลายมาเป็นหินตะกอนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตะกอนเนี่ยได้รับความร้อนและความดันนะคะ อ่า ตะกอนเหล่านี้ก็จะกลายไปเป็นแมกมานะคะ อ่า เด็กๆดูที่เส้นสีแดงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความร้อนและความดันก็จะกลายไปเป็นแมกมานะคะ อ่า แต่ถ้าตะกอนนะคะเกิดการทับ ถมและการแข็งตัวก็จะกลายเป็นหินตะกอนนั่นเองนะคะ ซึ่งหินตะกอนนะคะ เมื่อหินตะกอนเนี่ยทับถมกันจนได้ที่นะคะ จะกลายเป็นหินตะกอนหรือว่าหินชั้น แต่ถ้าเกิดว่ามีการผุพังหรือว่าสึกกร่อนและการทับถมเนี่ยหินตะกอนก็จะกลายไปเป็นตะกอนเหมือนเดิมก็ได้นะคะ หรือว่าหินตะกอนถ้าเกิดว่าได้รับความร้อนและความดันนะคะ ก็จะกลายไปเป็นหินแปรนะคะ ซึ่งหินแปรนะคะ ก็จะเป็นการได้รับความร้อนและก็ความดันจากหินตะกอนกลายมาเป็นหินแปรนะคะ แล้วเมื่อหินตะกอนเนี่ยถูกความร้อนความดันนะคะ มากระทำจนกลายเป็นหินแปร ซึ่งหินแปรตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการผุพังสึกกร่อนหรือว่าการทับถมเนี่ย ก็จะกลายไปเป็นตะกอนเหมือนเดิมได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าหินแปรนะคะ เกิดการหลอมละลายค่ะเด็กๆ เกิดการหลอมละลาย หินแปรตัวนี้ก็จะกลับไปเป็นแมกมานะคะอ่า เมื่อหินแปรนะคะ จมลงใต้เปลือกโลกนะคะ ก็จะถูกหลอมเหลวนะคะ แล้วก็เย็นตัวนะคะ และตกผลึกนะคะ กลายไปเป็นหินอัคนีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งหินแปรนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการผุพังสึกกร่อนและทับถมจะไปเป็นตะกอนใช่ไหมคะอ่า แต่ถ้าเกิดว่าได้รับการ หลอมละลายนะคะ ก็จะกลายไปเป็นแมกมานะคะอ่าแล้วถ้าเกิดว่าแมกมามีการเย็นตัวและการตกผลึก ก็จะกลายไปเป็นหินอัคนีนะคะ ซึ่งถ้าหินอัคนีได้รับความร้อนและความดันนะคะ หินอัคนีก็จะกลายไปเป็นหินแปรนะคะ และนี่ก็เป็นวัฏจักรของหินนั่นเองนะคะ วัฏจักรของหินจะมีประมาณนี้นะคะ และวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะครูนี้ฝากการบ้านไว้ให้เด็กๆทำด้วยนะคะะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ชั้นป หก ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อนะคะะให้เด็กๆทำในหนังสือไปเลยนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆนะคะนำหมายเลขหน้าคำนะคะนำหมายเลขหน้าคำเนี่ยมาเติมลงในช่องวงกลมนะคะ ในแผนภาพแสดงการเกิดวัฏจักรของหินนะคะ โดยที่เขาจะกำหนดเป็นหินอัคนีนะคะ เป็นตะกอน เป็นหินตะกอน เป็นหินแปร แล้วก็เป็นแมกมานะคะ ซึ่งจะมีหมายเลขให้เด็กๆอยู่ ห้า หมายเลขนะคะ ซึ่งหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นคำว่าหลอมละลายนะคะ หมายเลขสองทับถมและแข็งตัวนะคะ หมายเลขสามเย็นตัวและตกผลึกนะคะ หมายเล สี่ ความร้อนและความดัน หมายเลขห้า ผุพัง สึกกร่อน และทับถมนะคะ ในแต่ละช่องวงกลมเนี่ยเด็กๆสามารถเติมตัวเลขที่ซ้ำกันได้นะคะ เหมือนที่ครูนี้อธิบายวัฏจักรไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆก็สามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆเติมตัวเลขนะคะ เติมตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามจะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือเราสามารถนำหินแปรและแร่มาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะคะ ข้อสอง การเกิดหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ กับหินอัคนีผุเนี่ย หินอัคนีผุนะคะ แตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะคะ เด็กๆลองตอบคำถามดู ถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้ก็ให้เด็กๆเว้นไว้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาทำพร้อมกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ